สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับแผงจรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับคลังพระสมเด็จมาอีกแล้วนะครับ มาเหมือนเดิมพี่นะครับโอ้โหตามหมายเลขเลย เด็ดๆแน่นอนนะครับ สมชื่อเนาะก็แผงจรพระเครื่องของเรานะพี่นะมีเก็บเงินปลายทางนะครับ เอาแบบว่าเน้นเป็นเก็บเงินปลายทางเลยแล้วกัน สะดวกสบายใจทั้งคู่ดีพี่นะครับสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามนะพี่นะเอ่อเรื่องช่องทางการติดต่อนี่ผมขึ้นเบอร์ไว้แล้วนะครับ ตัวเบลเลอร์เลยพี่เนาะโทรมาเลยพี่นะครับ ใครโทรไวได้เปรียบนะครับนะ ความไวอยู่ที่พวกท่าน เดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่วันนี้ก็เล้าใจเหมือนเดิมนะครับเล้าใจไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเอ่อหมายเลขแรกนี่เอาเลขอะไรดีเนาะนะครับนะเอาสักเอาหมายเลขเอ่อหมายเลขเจ็ดนะครับนำโชคอีกแล้วนะนะครับ เลขเจ็ดตามเดิม เลขเจ็ดเลขนี้นะครับ เนื้อเป็นไงเออเนื้อได้ไหมดูดิโอ้โหพี่เอ้ยนะครับ พอจี้เข้ามานะครับ ดูเนื้อนี่โอ้บอกเลยว่างามหูงามตาเหลือเกินนะครับสำหรับหมายเลขเจ็ดของเรานะนะครับ ไม่ทำให้พวกพี่ได้ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันพี่นะครับสำหรับเนื้อหามวลสารนะครับสำหรับเนื้อหามวลสารบอกเลยว่าจัดจ้านนะครับโอ้โหจัดไม่จัดนี่พี่ดูแล้วกันนะครับ เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับ อันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะนะครับ มีการเว้าอ่ามีการเว้าและทำรูปหยดน้ำนะครับสำหรับหูที่แขวนโอ้โหพี่คลาสสิกจริงๆเลขเจ็ดครับพี่สามร้อยตลอดงานสามร้อยครับพี่นะครับจัดได้จัดนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ ลำดับต่อไปเอาหมายเลขหนึ่งนะครับ number one เอาขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกันเนาะองค์นี้ก็สไตล์เนื้อพระจะเป็นแบบว่าเนื้อแกร่งเนื้อแห้งนะครับ ก็จะมีร่องรอยการแตกรั่นแตกระแหงนะครับ นี่ดูดิพี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบความเก่าวงแขนนะพี่นะในซอกแขนนี่บอกเลยว่าลึกปึกนะพี่นะนะครับ นี่ฐานฐานเป็นเส้นนะครับ ฐานเป็นเส้นเนื้อสวยงามด้านหลังครับพี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีคราบความเก่านะพี่นะ อาจจะมีรอยปิรอยแยะนะครับ มวลสารก็จะเป็นก้อนก้อนๆนะครับ สไตล์เนื้อพระสมเด็จองค์นี้นะครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงามนะครับ หมายเลขหนึ่ง สามร้อยบาทนะพี่ ใครไวใครได้นะนะครับ จัดแบบเดิมๆให้เลยนะครับ แล้วก็หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห หมายเลขลำดับสุดท้ายไปเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้กรอบสวยนะครับ ผมบอกเลยว่ากรอบแบบนี้มาเดิมๆเลยนะนะครับ เขาใส่เก็บ เออ นะครับนะ เป็นกรอบที่เขาใส่เก็บนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์พระ เออเขาเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังซึ่งน่าจะลงรักไว้นะครับ คุมพื้นผิว เออ เพื่อรักษาพื้นผิวไว้นะครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพิมพ์ทรงที่คมชัดลึกด้านหลังครับพี่นะครับนี่ไงคราบรักดำๆเห็นไหมนะครับคราบรักแล้วก็เออเขาเรียกคราบน้ำมันตังอิ้วแบบว่าปราปรายทั่วทั้งองค์พระนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับหมายเลขยี่สิบเอ็ดของเราสามร้อยบาทครับพี่กรอบสวยนะนะครับผมบอกเลยกรอบก็สวยนะหลายตังค์เอาเรื่องนะพี่นะเอาแค่สามร้อยพี่นะครับแบบสวยๆแบบนี้ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อเอาหมายเลขสี่ดีกว่านะครับหมายเลขสี่นี่มีปั๊มตายางนะครับนี่หมายเลขสี่นี่ไม่ธรรมดานะพี่นะนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อด้านในเห็นไหมตกผลึกเลยเออเนื้อด้านในนี่ตกผลึกขาวขาวขาวขึ้นมาเลยพี่นะครับอันนี้คือผิวพรรณเดิมๆของพระนะครับเราไม่เคยแกะนะพี่นะมาแบบไหนเราไปแบบนั้นนะครับนี่ปั๊มระฆังไว้ด้านหลังนี่มันเป็นร้อยปีหรือเปล่าเออเป็นร้อยปีหรือเปล่าพี่นี่พระเดิมนะนะครับพระเก่าพระเก็บนะพี่นะจัดได้จัดครับพี่ราคาแบบนี้หมายเลขสี่สามร้อยบาทโอ้โหดูเนื้อดิเหลืองกล้วยหอมนะครับนะเหลืองกล้วยหอมไปเลขสี่เสร็จแล้วไปกันต่อเลยดีกว่านะครับขั้นรายการด้วยหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดองค์นี้นะครับบอกเลยว่าคาบว่านนี่จัดๆนะครับคาบว่านคาบไข่ว่านขึ้นคุมเลยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสีที่แตกต่างกันในเนื้อว่านนะพลิกหลังมาก่อนเออพลิกหลังมาเราจะเห็นคราบแดงๆนะพี่นะเขาเรียกว่าคราบน้ำว่านนะครับและก็ไข่ว่านขาวๆขึ้นคุมทั่วองค์พระนะครับบอกเลยว่ามุมมองนี่แบบคลาสสิกนะครับสวยเดิมเอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับหมายเลขอะไรดีสิบเก้าเลยแล้วกันนะครับหมายเลขสิบเก้าของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับเออเป็นอย่างไรบ้างนะครับน่าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้ออกแบบว่าสไตล์แบบวัดระฆังหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นความหนึบความนุ่มนะครับอันลงตัวเออแล้วก็มีมวลสารที่เป็นก้อนนะครับเห็นไหมเส้นซุ้มดูดินะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะคราบเอ่อคราบยางหรือคราบอะไรแดงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเส้นซุ้มเนี่ยนะครับโอ้โหเก่าเก่าเอาเรื่องเออเก่าเอาเรื่องพี่นี่ครับตรงช่วงอกนะครับเหมือนจะมีเขาเรียกว่าเส้นสังกติป่ะเนี่ยเนี่ยเรียวแหลมขึ้นมาเนี่ยพี่นะครับตรงช่วงอกนะครับการเว้าด้วยสัดส่วนเออการเว้าองค์นี้บอกเลยว่าสัดส่วนนี่สวยงามจริงๆสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับพลิกหลังมาก่อนโอ้โหเนื้อแกร่งเนื้อแห้งนะครับพี่ดูความแห้งความแกร่งของพระองค์นี้นะครับนี่มวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับองค์นี้จัดได้จัดไปนะพี่นะหมายเลขสิบเก้านี่พิมพ์อย่างสวยนี่ดูเนื้อนี่นะครับเอาแค่สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะครับสามร้อยบาทเอาไปต่อดีกว่านะครับไปกันต่อเลยพี่กับพระหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองของเรานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับองค์นี้อาจจะมัวหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเชื่อได้ว่าข้างในนี่บอกเลยว่าสวยสดและงดงามนะครับเออด้านในบอกเลยว่าสวยสดและงดงามนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเนื้อนะครับเนื้อโซนผงพุทธคุณนะครับเนื้อโซนนิยมเลยเนี่ยดูเนื้อนี่เห็นไหมนะครับออกจะฟูหน่อยเพราะว่าโดนคราบเหือคราบใครนะครับพระแขวนพระใช้พี่นะครับต่อหน้าพระสมเด็จไม่เคยแกะนะครับเนี่ยยางปิ้นๆนี่ผมยังไม่แกะเลยพี่นะครับนี่เดิมก็คือเดิมนะครับไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรมากมายนะครับดูง่ายๆสบายตาแบบนี้นะครับจัดได้จัดนะครับใครที่อยากได้เนื้อพระสมเด็จแบบว่าเก่าๆเลยเอาที่แบบเก่าไปเลยแล้วกันเนาะนะครับน่าจะเป็นวัดวัดระฆังหรือเปล่านะครับสำหรับองค์นี้เอาไปหมายเลขสิบสองนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนเออหมายเลขสิบสองนะครับนะสามร้อยบาทอ้าวแบ่งให้นะครับแบ่งกันไปหูเดิมจริงพี่นะครับอันนี้ก็แบ่งแบ่งกันไปเนาะเออขั้นรายการอีกหนึ่งรายการนะครับนะอันนี้เป็นพระสมเด็จหลังศิวลีน่าจะเป็นเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับหลวงพ่อกวยนี่แบบว่านี่พี่ดูมวลสารนี่นะครับอย่างกับเนื้อว่านยานี่เป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับการกดพิมพ์กดทรงนี่บอกเลยว่าคมชัดลึกนะครับคมชัดลึกจริงๆ ด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังนี่กดพระศิวลีนี่บอกเลยว่าล่มนี่ยังเห็นเป็นสันเป็นแท่งเลยพี่นะครับรอยจีวรนี่พลิ้วไหวเลยพี่ดูนี่อ่านะครับนะจัดให้แบบเดิมๆนะทางเราก็จัดให้แบบเดิมๆเลยพี่ราคานี้เลยนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเอาเดี๋ยววางแยกด้านนอกก่อนเนาะหมายเลขเก้านำโชคนะครับหมายเลขเก้าของเรานะพี่นะเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์อกคุดนะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดโอ้โหพี่เอ้ยนะครับอกคุดเสียนบาทปะเนี่ยนะครับโอ้โหเก่าจริงๆนะครับอกคุดองค์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอยคราบกุเก่าๆนะครับร่องรอยคราบความเก่าแบบนี้นะครับด้านหลังนี่ดูนี่ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นรูพุนๆนะครับรอยเหี่ยวรอยย่นของเนื้อนะครับการเซ็ตตัวของเนื้อพระองค์นี้นะครับสำหรับเอ่อเขาเรียกว่าอกคุดองค์นี้นะครับเบาๆบางๆเลยนะบวกกันแบบเนี่ยดูเนื้อดินะครับแบบบางๆไปเลยพี่หมายเลขเก้า สามร้อยบาทนะครับหมายเลขเก้าของเรานะพี่นะสามร้อยบาทยังไม่พอครับพี่นะครับไปกันต่อเลยหมายเลขสิบหกโอ้โหหมายเลขสิบหกอันงดงามของเรานะพี่นะแค่กรอบก็สวยแล้วเออแค่กรอบก็สวยเกินคุ้มแล้วพี่นะครับไปเลยนะครับรากยาวเข้าไปนะดูดิพี่ดูเนื้อโอ้โหเป็นไงพี่นะครับผมบอกเลยว่าจี้เข้าไปนี่งดงามเหลือเกินนะพี่นะนะครับนี่คราบทองบางๆนะครับพี่จะเห็นด้านมุมนะพี่นะนะครับองค์นี้ลงรักปิดทองแบบเดิมๆไว้นะครับเราจะเห็นคราบทองบางๆเลยพี่ที่เส้นซุ้มนะครับนี่ยาวไปเลยพี่ทะลุซุ้มอีกต่างหากนะพี่นะเกตทะลุซุ้มนะครับองค์นี้ก็นะครับดูเอาแล้วกันเนาะนะครับพระสไตล์เดิมๆแบบนี้นะครับก็น่าใช้นะดูดินี่ดูคราบทองเนี่ยเห็นไหมนะครับขนาดพระใช้พระช้ำนะยังเห็นคราบทองอยู่เลยพี่นะครับพลิกหลังเลยบางๆเลยทองเออทองบางๆเลยพี่เนื้อหนึบนุ่มสไตล์วัดระฆังนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะครับแบ่งปันเลยพี่น่าจะไวอ่ะนะครับหมายเลขสิบหกเนี่ยเพราะพระยังสวยอยู่เลยพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบหก ไปต่อนะครับเอาหมายเลขอะไรหมายเลขสามบ้างนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะนะครับสำหรับหมายเลขสามนี่พิมพ์ปกโพวัดระฆังหรือเปล่ามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับองค์นี้ก็จะเป็นตลับหลังปิดนะครับตลับหลังสมเด็จผู้จารย์โตนะครับหลังปิดนี่ดูเนื้อด้านในนะครับตลับไม่ต้องไปสนใจครับพี่ดูเนื้อด้านในเลยดีกว่าโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยแบบนี้พิมพ์คมๆชัดลึกแบบนี้นะครับโพเป็นโพอ่าโพเป็นโพเลยพี่เห็นไหมรูปทรงโพเป็นไงนะครับพิมพ์มีหูด้วยเนี่ยสวยว่าพี่นะครับนะการแต่งพิมพ์องค์นี้สวยสดงดงามมากๆนะครับขออนุญาตแกะนะครับไม่รู้แกะได้ป่ะนะนะครับขออนุญาตแกะก่อนเออนะครับนะแกะให้ได้รับชมพี่ด้านหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับด้านหลังขององค์นี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตแกะสักครู่นะพี่นะนะครับเพราะว่าแน่นนะครับนะเจ้าของเดิมเขาใส่ไว้แน่นแล้วไม่เคยแกะเนาะเออไม่เคยแกะกันเลยมั้งเนี่ยนะครับแป๊บเดียวพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ได้รับชมแบบว่านะเดิมๆนี่งัดออกมางัดออกมาพี่โอ้โหเป็นไงบ้างนะครับหลังแก่งๆเลยพี่นี่มีรอยปูไต่ด้วยนะครับหลังแก่งแบบมีรอยปูไต่แบบนี้แล้วดูคราบทองที่ฝังลึกและหนาแน่นนะครับคราบทองบอกเลยว่าอยู่ในส่วนลึกๆและหนาแน่นแบบเนี้ยพี่นะครับเข้าสูตรเข้าฟอร์มและเข้าตำรานะพี่นะนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับพิมพ์ปกโพสามร้อยบาทครับพี่นะครับฟังราคาไม่ผิดพี่ราคานี้ย่อมเยาเสมอนะครับเดี๋ยวใส่ไว้อย่างนี้ก่อนเนาะเออเดี๋ยวไปใส่ยางให้ทีหลังพี่อย่างเงี้ยนะครับนะเดี๋ยวไม่ทันเขาเดี๋ยวไม่ทันเขาไป ต่อเลยแล้วกันนะครับนี่เลยพี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่ออันนี้เป็นหล่อปั๊มนะพี่นะนะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่ พิมพ์อะไรนะครับด้านหลังนี่บอกเลยว่าน่าจะเป็นพิมพ์ A หรือเปล่านะครับปั๊มหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนะครับเดี๋ยวดูใต้ฐานให้มีจานไหมนะครับใต้ฐานมีจานไหมเอ่อองค์นี้นะครับเดี๋ยวดูให้เลยพี่นะครับน่าจะมีนะจานโอ้โหจานเดิมๆเลยพี่นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นี่ครับจานจานแบบว่าผิวๆเออจานผิวๆนะพี่นะนะครับโลหะทองเหลืองเก่าๆรอยปั๊มรอยกระแทกชัดเจนนะครับหน้าตาคมชัดลึกขนาดพระใช้เนี่ยเอาไปเลยพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทมาเดี๋ยวแยกให้เออเดี๋ยวแยกให้ไปกันต่อนะครับไปกันต่อกับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับสำหรับพ่อโตบางกระทิงองค์นี้นะครับบอกเลยว่าสวยสดงดงามครับพี่ดูเนื้อดิอ่าดูเนื้อดิพี่มีมวลสารให้เราได้สังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับพลิกหลังมาครับพี่รอยปาดเบาๆบางๆนะพี่นะบวกกับความคลาสสิกขององค์พระเอ้ยแบบนี้ไม่น่าพลาดนะพี่นะราคาเบาๆเย้ายวนใจนะครับสามร้อยบาทจัดได้จัดไปจ้ะพี่นะครับไปกันต่ออ่าหมายเลขหกนะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นหมายเลขหกนะครับบางขุนพรหมชัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบกรุอ่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับรอยยุบรอยย่นอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะครับบางขุนพรหมครับพี่นะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมอยู่ในตลับพร้อมแขวนพร้อมใช้สวยๆเดิมๆคราบกรุหนาแน่นนะครับสำหรับองค์นี้ก็ไม่ได้เอาอะไรมากมายพี่นะครับเรามาแบ่งปันกันไปในราคาเบาๆนะครับสามร้อยบาทอ่าสามร้อยบาทครับพี่หมายเลขหกนะครับหมายเลขหกนะพี่นะบอกหมายเลขผมด้วยนะครับไปต่อไปต่อนะครับเออเอาองค์ไหนดีนะครับพระปิตาครับพี่ สำหรับพระปิตาองค์นี้เป็นพระปิตาอันนี้น่าจะเป็นสายเอ่อสายใต้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวยันลอยขมวดเนี่ยอ่าลอยการขมวดตัวยันนี่ช่อตรงนี้พี่นะนี่นี่นี่คือเทช่อนะครับนี่คือเทช่อและดูร่องรอยการเทนะครับพี่ลองดูร่องรอยการเทนะพี่นะเก่าเดิมๆอยู่แล้วนะครับของเรานี่เก่าเดิมๆอยู่แล้วพี่นะครับอ่าองค์นี้เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับสไตล์เนื้อยุคสองสี่กว่าๆนะครับสำหรับพระปิตาองค์นี้นะครับด้านหน้าก็จะมีคล้ายๆเลขหนึ่งเนี่ยนะเอาไปสามร้อยนี่เบาๆให้เลยนะพี่นะสามร้อยบาทไปกันต่อครับพี่นะครับสำหรับพระเนื้อชินนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับองค์นี้เขาเรียกว่าพระสามแม่หรือพระอะไรนะที่อยู่กำแพงเพชรนะพี่นะครับไอเราก็ไม่ค่อยถนัดซะด้วยเออไอเราก็ไม่ค่อยถนัดซะด้วยพี่อ่าแบบนี้จัดให้นะครับเลี่ยมเดิมๆนะครับเลี่ยมมาเดิมๆเลยพี่นะครับและผมไม่ได้เอาราคารุนแรงนะสำหรับพระกูองค์นี้โอ้โหเดิมจริงๆพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทจัดได้จัดไปนะพี่นะนะครับหมายเลขสองโอ้โหไปต่อเลยพี่ยาวๆไปเลยนะครับแบบยาวๆไปเลยดีกว่าหมายเลขสองอันนี้ด้านหน้าพี่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะตลับเขาหายเออตลับเขาหายครับพี่แต่ไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าภาพยังคมชัดลึกอยู่นะครับนี่ครับนะจัดให้เดิมๆเออจัดให้เดิมๆเลยพี่ดูเนื้อดิโอ้ยมวลสารองค์นี้นะครับบอกเลยว่ามาครบถ้วนนะครับบอกเลยว่าองค์นี้นะพี่นะมาครบถ้วนด้านหลังครับพี่เนื้อเป็นไงโอ้ยเนื้อหนึบๆนะครับเนื้อหนึบนุ่มเลยพี่นะครับมองเข้าไปในดูนุ่มสบายตานะครับนะสำหรับพระองค์นี้ ตลับด้านหน้าไม่มีนะไม่เป็นไรพี่อ่ะหมายเลขสองนะพี่นะสามร้อยบาทจัดได้จัดนะครับนี่คือสไตล์พระเดิมๆนะหมายเลขสอง สามร้อยบาทนะครับยังไม่จบครับพี่นะครับองค์นี้ก่อนเออองค์นี้ก่อนพี่นะครับเป็นจอบสำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นจอบหลวงพ่อเงินครับพี่แต่อีกด้านนึงเป็นพระคล้ายๆพระแก้วอะพี่นะครับคล้ายๆพระแก้วอยู่ในนาฬิกานาฬิกาโบราณนะพี่นะครับผมก็ไม่รู้เขาใส่ในรูปแบบไหนไว้นะครับไอเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ในรูปแบบไหนไว้พี่ได้มาเดิมๆก็จัดให้เดิมๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินครับพี่นี่เป็นจอบนะเออออกวัดไหนไปหาที่เอาเอาสามร้อยบาทเถอะพี่นะครับ two in one สององค์ในหนึ่งเดียวนะครับสามร้อยบาทนะครับไปต่อเออไปกันต่อดีกว่าองค์นี้เลยนะครับสำหรับพระองค์นี้ก็จะเป็นพระไอเขาเรียกนะ ปีลันป่ะพี่นะครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ปีลันซุ้มประตูไหมพี่โอ้โหเดิมจริงๆพี่ดูความเก่าในกรอบเออดูความเก่าดิพี่นะครับแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอได้เจอนะและในราคาแบบว่าเบาๆเย้ายวนใจแบบนี้พี่นะครับราคาไม่ได้เอารุนแรงพี่นะครับปีลันใช่ไหมนี่ปีลันแบบดำๆเลยพี่อมเขียวเลยเนี่ยเนี่ยดูพิมพ์ดิสวยจริงๆนะพี่นะสามร้อยไปเอ้าแบ่งไปพี่นะครับสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่นี่วัดเกตเลยแล้วกันเนาะเออจัดต้องจัดวัดเกตเลยพี่นะครับเนื้อเหลืองกล้วยหอมเออหรือเหลืองเหลืองแบบไหนที่เขาเรียกกันเหลืองสังขยาได้ไหมเปลี่ยนจากกล้วยหอมเป็นสังขยาได้ไหมพี่อ่ะไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้นนิยมนะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมซึ่งก็เนื้อบอกเลยว่าโอ้โหสวยสดงดงามนะครับความผิวไหวขององค์พระนะครับแม่ดูดิตั้งแต่ช่วงนะพี่นะตั้งแต่ศีรษะนะครับลากยาวลงมาเลยพี่เออยาวลงมาเลยนี่ดันด้านล่างเนี่ยบอกเลยว่าละมุนละไมตาเหลือเกินนะครับเออด้านหลังก็จะเห็นนะพี่นะนะครับการกร่อนเออการกร่อนก้อนมวลสารต่างๆนะครับรอยปีรอยแยะต่างๆนะองค์นี้ก็เออเขาเรียกว่าเดิมๆเนาะเอออยู่ในกรอบแบบนี้เลยเนี่ยเอาสามร้อยอ่ะหมายเลขสิบสี่วัดเกตสามร้อยบาทนะครับเออเบาๆไปนะพี่นะนะครับเบาๆไปไปกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็น สำหรับองค์นี้นะพี่นะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับสำหรับปู่สุของค์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการหล่อนะครับการหล่อการตกแต่งตะไบด้านหลังนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าสามร้อยบาทนะครับพิมพ์ประภามณฑลเนาะแล้วก็เหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะสวยสดคมชัดลึกนะครับสวยสดคมชัดลึกครับพี่นะครับน้ำหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมองค์นี้นะครับก็เนี่ยเดิมๆแบบเนี้ยพี่อยู่ในตลับผิวไฟยังเดิมๆอยู่เลยพี่นะครับไม่รู้ว่าออกปีไหนพี่ๆท่านใดมีความชื่นชอบนะครับนะมีความชื่นชอบในองค์พระสมพระหลวงพ่อคงองค์นี้นะครับจัดได้จัดพี่ราคาเบาๆเย้ายวนใจครับพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดโอ้หมายเลขสิบเอ็ดอันนี้นะพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับฐานแซมวัดระฆังหรือเปล่านะครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับที่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับดูในเนื้อที่พี่แตกเป็นใยแมงมุมเลยนะพี่นะนะครับเนื้อในเนื้อเนี่ยแตกเป็นใยแมงมุมเลยพี่นะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับเนื้อเก่าเนื้อแห้งมีค่าความเก่าให้เราได้สังเกตอยู่แล้วนะครับพลิกหลังมา นะพลิกหลังมาก็จะเห็นคราบเออคราบความเก่าต่างๆนี่บอกดูโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเก่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะเก่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่สำหรับพระองค์นี้นะพี่นะหมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่หมายเลขสิบเอ็ดนะพี่นะ มาต่อครับผมนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับเอาหมายเลขอะไรดีหมายเลขสิบสามไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับหมายเลขสิบสามของเรานะครับองค์นี้บอกเลยว่าน่าจะเป็นการลงชาติสีแดงและปิดทองไว้นะครับเนื้อเก่าๆแห้งๆนะพี่นะออกหนึบๆมีมวลสารนี่พี่นะครับดูตรงช่วงแขนเนี่ยมีการเว้านะครับมีการเว้าขึ้นมาเป็นแท่งๆๆเลยพี่นะครับมีการเว้าขึ้นมาเป็นแท่งๆๆแบบนี้เลยนะพี่นะนะครับด้านหลังเห็นไหมเนื้อนี่หยุบหยับเลยพี่นะครับหนึบๆหยุบหยับแล้วเหมือนคล้ายๆมีกระดานบางๆเห็นไหมมีริ้วเนี่ยริ้วเนี่ยเป็นเป็นรอยเอ่อเหมือนเป็นรอยเส้นเส้นเส้นเห็นไหมพี่นะเหมือนเป็นเส้นกระดานเลยนะพี่เนาะเออเอาไปสามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบสามครับพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับเบาๆนะครับเบาๆเลยพี่เอาไปสามร้อยนะครับหมายเลขอะไรต่อไปพี่หมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบของเราอันนี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเนื้อที่เก่าแล้วพี่อันนี้กรอบแตกโดยอัตโนมัตินะครับเออกรอบแตกโดยอัตโนมัติครับพี่เนื้อแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยนะครับโซนเนื้อนี้แก่ปูนเปลือกหอยอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นความเก่าเนื้อที่แห้งนะพี่นะการแตกรั่นและลานนะครับการแตกรั่นและลานด้านหลังเห็นไหมก็จะเป็นรอยรูเข็มรูพุนนะครับด้านหลังจะเป็นรอยรูเข็มและรูพุนนะพี่นะรอยปูไต่อะไรต่างๆนานานะพี่นะอย่างชัดเจนนะครับใช้คำนี้เลยพี่อย่างชัดเจนนะครับหมายเลขสิบครับพี่เอาไปพี่สามร้อยบาทโอ้โหสุดคุ้มเลยพี่นะครับเนื้อแบบเนื้อโซนนิยมเลยเออเนื้อโซนนิยมเลยพี่นะครับพระปิตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วหลังแบบนี้เนื้อบอกเลยนี่เนื้อโซนกะลาเลยนะนะครับนี่เห็นไหมพิมพ์ด้านหลังเขาเรียกหลังแบบแบบคมชัดลึกนะครับเออหลังแบบนี้คมชัดลึกอยู่แล้วพี่นะครับพี่ก็มองด้วยตาเปล่าก็เห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพิมพ์คมชัดลึกสามร้อยนะครับสามร้อยบาทอ่าองค์นี้ครับพี่นะครับพระกิ่ง กิ่งจอมจักรพรรดิโอ้โหพี่แค่ชื่อกิ่งนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับพระกิ่งองค์นี้นะพี่นะเป็นพระกิ่งจอมจักรพรรดินะครับไม่รู้ออกวัดไหนนะครับดูเอานี่นี่ดูการอุดนี่นะครับอุดเดิมไหมนะครับเขาเรียกว่าอุดวงเดือนหรือก้นหอยนะครับอุดก้นหอยไหมเนี่ยโอ้ยเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับพระกิ่งจอมจักรพรรดิองค์นี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบนะครับหมายเลขยี่สิบของเราก็ไม่ธรรมดานะครับธรรมดาเราไม่มีอยู่แล้วพี่เรามีแบบใส่ไข่นะครับเห็นไหมดูพิมพ์เนี่ยเออดูพิมพ์ดูทรงดูทรงขาโต๊ะเนี่ยโอ้โหเรียวแหลมเล็กคมนะครับสวยๆเดิมๆเด้งๆแบบนี้นะดูเนื้อนี่ใสนึกเลยใสเลยพี่เอ้ยนะช่วงอกกับช่วงใบหน้าเห็นไหมเนื้อใสแบบโอ้โหเห็นมวลสารเลยพี่นะใสทะลุจอเออนะพี่นะนะครับเก่าเดิมอยู่แล้วของเรานะครับก็หนึบๆนุ่มๆอ่าสไตล์แบบนี้นะครับสำหรับหมายเลขยี่สิบ สามร้อยเอาแบ่งไปพี่นะครับใครชอบหมายเลขไหนจัดได้เลยนะพี่นะนะครับช้าหมดอดนะจ๊ะหมายเลขสิบเจ็ดนะครับหมายเลขสิบเจ็ดของเราก็โอ้โหเล้าใจไม่แบบว่าแบบธรรมดาเราไม่มีพี่ก็คิดดูแล้วกันนะครับนี่ไอ้เม็ดขาวๆนี่ขี้ยุงหรือเปล่านะน่าคิดน่าคิดนะพี่เพราะพระเดิมหิ่งหิ่งเดิมๆเนี่ยนะครับไอ้ขาวๆนี่ขี้ยุงหรือเปล่าครับพี่เนื้อหนึบนุ่มเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่คือไม่ได้แกะกรอบพี่นะครับผมไม่ได้แกะอยู่แล้วเห็นไหมเป็นเม็ดเม็ดเม็ดขาวๆเขาเรียกเม็ดขี้ยุงหรือเปล่านะครับพระเก่าเก็บพี่เอออันนี้พระเก่าเก็บจริงหลังกระดานเดิมๆสวยๆเลยพี่เห็นไหมร่องรอยกระดานเห็นไหมเป็นรอยรอยรอยเป็นขั้นขั้นขั้นเลยพี่นะครับมีความสูงมีความต่ำลึกบางบ้างนะพี่นะเป็นธรรมชาติเออองค์นี้นะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะพี่นะครอบครองใจได้แน่นอนนะครับหมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับไปหมายเลขห้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับหมายเลขห้าของเรานะครับองค์นี้ครับพี่นะครับเป็นเนื้อแบบว่าเหลือง เหลืองเขาเรียกเหลืองอะไรเหลืองน้ำมันตังอิ้วหรือเปล่านะครับดูดิเนื้อนี่ปริแยะเลยพี่นะครับมวลสารนี่พี่สังเกตเห็นอยู่แล้วพิมพ์ด้านในคมชัดลึกการวางพิมพ์การวางแขนนะครับแบบนี้ก็คือว่าเข้าท่าเข้าทางนะเออเข้าท่าเข้าทางนะพี่นะด้านหลังครับพี่นะครับโอ้โหนี่ออกจะนึบๆหน่อยนะครับก็จะมีคราบเหลืองเหลืองเข้มและเหลืองอ่อนนะครับเพราะว่าผ่านการใช้งานมาพี่เห็นไหมนี่รูเข็มเห็นไหมรูพุนนะครับปูไต่โอ้โหมาครบสูตรพี่นะครับองค์นี้หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าของเราสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนอ่าใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนสามร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปดองค์นี้นะครับก็จะเป็นสไตล์แบบโอ้โหดูดิพี่เห็นไหมมวลสารเป็นก้อนเลยนะหมายเลขสิบแปดของเราโอ้พี่เอ้ยนะครับวันนี้บอกเลยว่าพระสมเด็จต่อละชิ้นต่อละองค์นะสุดๆนะครับใจแทบขาดดิ้นเออนี่พี่นี่พิมพ์มีหูนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์มีหูประบ่านะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นเป็นอ่าเป็นเรียกขององค์พระอะไรนะนะครับนะเขาจะมีชื่อเรียกอยู่แต่ละช่างแต่ละพิมพ์นะไอเราก็ไม่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญขนาดนั้นนะครับใครพี่ๆที่มีความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จนะพี่นะนะครับราคาสามร้อยบาทนี่จัดได้จัดไปนะครับราคาไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับแต่เนื้อพระบอกเลยว่าสมนะครับสมราคาสมคุณค่าเลยดีกว่านะครับผมว่าน่าจะไปกว่านี้ได้อีกไกลนะครับดูเนื้อพระดิโอ้พี่เอ้ยไม่มีอีกแล้วนะครับเบอร์สิบแปดอ่าเบอร์สิบแปด สามร้อยบาทนะครับโอ้โหทรงคุณค่านะพี่นะครับผมมาแบ่งปันให้เฉยๆด้วยเนี่ยสำหรับองค์นี้นะครับหมายเลขแปด นะครับหมายเลขแปดของเราครับพี่นะครับเขาเรียกว่าเจดีโยนะครับวัดระฆังเจดีโยนะครับอ่าเจดีเขาจะโยมาทางด้านซ้ายมือนะครับนะพระเกศเห็นไหมเกศเขาจะโยมาทางซ้ายมือนะครับเนื้อนี่บอกเลยว่าโอ้โหพี่เอ้ยนะครับยุบยุบยุบย่นนะพี่นะยุบย่นแห้งอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันอันนี้เป็นตลับหลังปิดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับสักครู่เดียวพี่นะครับเดี๋ยวผมจะงัดให้ดูอ่าเดี๋ยวผมจะงัดให้พี่ๆได้ได้รับชมได้ดูเลยดีกว่าเนาะง่ายๆเออของเรานี่ให้ให้ดูแบบให้ดูแบบชัดเจนอยู่แล้วพี่ดูเนี่ยดูข้างดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูข้างดูเนื้อดูหลังเนี่ยนะครับหลังแบบนี้ผมบอกเลยว่ากินใจมากนะครับดูดิก้อนมวลสารนี่เป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับโอ้โหพี่เอ้ยสังเกตด้วยตาเปล่าก็เห็นแบบเนี้ย ราคาเบาๆเล้าใจอีกแล้วนะครับสำหรับหมายเลขแปดนะเดี๋ยวใส่ตลับไว้แบบนี้ก่อนเออเดี๋ยวค่อยไปใส่ทีหลังนะครับสำหรับหมายเลขแปดของเรานะครับหมายเลขแปด สามร้อยบาทนะครับหมายเลขแปดนะพี่นะสามร้อยบาทเอาแบ่งไปนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหลวงปู่โตะนะครับพระปิตาจัมโบ้ครับพี่เขาจะมีเออเขาเรียกว่ามีมีมีเศษอ่ะมีเศษสตางค์แล้วก็นี่ครับโอ้โหเนื้อแห้งๆเลยพี่นะครับปิตาจัมโบ้หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับมีเส้นเกษานะครับมีเส้นเกษามวลสารต่างๆความแห้งความเก่าบอกเลยว่าเล้าใจสุดๆนะครับองค์นี้อ่าแล้วก็ด้านในนี่มีอะไรมีสายสิญจน์กับอะไรเนี่ยนี่คือนี่เขาตอกแบบนี้ไว้พี่เนี่ยเนี่ยเขาตอกสัญลักษณ์หรือเป็นเป็นพระคาถาอะไรหรือเปล่าที่เขาตอกไว้ก็เหรียญเนี่ยพี่เนี่ยมาเดิมๆแบบนี้เลยนี่ครับตอกนี่ครับพี่นี่หลวงปู่โต๊ะจริงๆนี่ตอกต่อเต่าเนี่ยนะครับตอกต่อเต่าด้วยพี่นะครับสามร้อยไปนะครับถุงนี่เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดนี้เนี่ยนะครับชุดหลวงปู่โต๊ะเนี่ยสามร้อยบาทโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเกินคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าเกินคุ้มนะครับแล้วก็อันนี้ครับพี่นะเป็นเทวรูปนะครับเป็นเทวรูปจีนนะครับเป็นพระจีนครับพี่นี่ครับเป็นเทวรูปหล่อโบราณนะครับเทวรูปหล่อโบราณนะพี่นะสไตล์แบบว่าเป็นพระแบบ เราก็ไม่ค่อยได้เจอได้เจอนะพี่นะนะครับสไตล์พระหล่อโบราณแบบพิมพ์จีนไม่พิมพ์จีนก็ทิเบตอะไรประมาณนี้แหละนะครับจะไปในโซนโซนนี้แหละนะครับใครที่ดูเป็นนะครับนี่เก่าจริงพี่นะครับข้างล่างนี่ขึ้นไขเขียวเลยข้างล่างนี่ขึ้นคราบเขียวเลยพี่เอาไปสามร้อยเอานะครับถือว่าเราแบ่งปันกันไปพี่ศึกษาหาความรู้นะครับลองดูพิมพ์ดูทรงดินะครับนี่คราบเบ้าเอ้ยคราบดินไทยยังติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับสามร้อยบาทแบ่งไปพี่รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับเป็นหมายเลขสิบห้าอันเล้าใจวันนี้นะครับก็ลองดูนะครับดูเนื้อด้านในเนี่ยนะครับถึงเนื้อด้านในเนี่ยโหพี่เอ้ยนะครับแห้งจริงๆแห้งแบบแห้งแก๊กเลยดีกว่านะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพิมพ์ทรงคมชัดลึกนี่ตามมาตรฐานเลยเนี่ยดูเนื้อดินะครับเนื้อนิยมนะพี่นะนะครับด้านหลังครับพี่ด้านหลังก็จะมีรอยริ้วนะครับนะรอยริ้วรอยความเก่าคราบน้ำมันตังอิ้วที่ผุดขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับไอ้ฟ้าฟ้านี่กรอบนะพี่นะนะครับการแขวนการใช้ของเขาดูดินะครับกรอบนี่ฝ้าเลยอะนะครับนะโอ้โหแขวนใช้มาอย่างโชคโชนพี่นะครับแขวนใช้มาอย่างโชคโชนครับพี่นะสำหรับหมายเลขสิบห้าของเรานะพี่นะดูพิมพ์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรเจดีไหมดูอกเดี๋ยวอกก็บอกปะเนี่ยนะเอาไปพี่สามร้อยนะครับแบ่งปันกันศึกษาหาความรู้ไปพี่นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ